และณขณะนี้ผมอยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวันวิชิตบุญโปร่งนะครับรองคณบดีคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตซึ่งณเวลานี้จะมาวิเคราะห์พูดคุยกับเราและคุณผู้ชมถึงอนาคตทางการเมืองหลังจากนี้สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณโจ๊กครับคุณเกสวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ ค่ะ
อาจารย์ครับถามถึงเรื่อง
ครับ ครับ
คำวินิจฉัยวันนี้
ครับ
ผิดคาดไหมหรือน่าจะออกมาเป็นแบบนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ด้วยความเคารพนะคุณโจ๊กคุณเก๋ด้วยด้วยส่วนตัวนะผมว่าทิศทางคำวินิจฉัยเนี่ยผมมองมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ว่าจะเป็นคุณแก่คุณพิธา
ครับ
อืม
ซึ่งจะไม่แตกต่างจากนักวิเคราะห์นักรัฐศาสตร์นักนิติศาสตร์ส่วนใหญ่นะครับว่าแต่แต่ที่เซอร์ไพรส์คือคะแนนเสียงข้างมากแปดต่อหนึ่งหลายคนแม้กระทั่งเมื่อวานนี้นะครับจนกระทั่งนาทีสุดท้ายๆเนี่ยท่านอาจารย์จรัญ
ครับ
ภักดีธนากุลก็ยังบอกว่าเสียงโหวตของกรรมการตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยน่าจะแบ่งเป็นสองข้างแบบสูสีกันถ้าพูดตรง
ครับ อ๋อคะแนนน่าจะเบียดกัน
อืม
ๆน่าจะเบียดกันแต่ไม่คิดว่าจะ
ค่ะ
ทิ้งห่างขนาดนี้คือแปดต่อหนึ่ง
ค่ะ
นะครับนั่นก็แสดงว่าบริบทหรือข้อมูลในมือนะครับซึ่งแน่นอนว่านักนิติศาสตร์หรือกูรู กูรูทางกฎหมายก็ตามเนี่ยถ้าหากไม่เห็นเอกสารแนบประกอบเนี่ยหรือประจักษ์พยานผู้ให้ปากคำต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ชุดความคิดหรือคำวินิจฉัยอาจจะเปลี่ยนไปจากเดิมก็ได้
อืม
ดังนั้นเมื่อเมื่อดูนะครับคำอธิบายเมื่อสักครู่ตอนต้นรายการที่คุณโจ๊กคุณเก๋ได้เกริ่นมาสักครู่เนี่ยหากมองนั่งฟังแบบกลางๆแบบผิวเผินนะหรือคนที่เป็นกองเชียร์คุณพิธาเนี่ยก็จะจะรู้สึกว่าว้าวุ่นพอสมควร
ครับ
อือ ๆ
นะครับเพราะว่าตั้งแต่หนึ่ง สอง สามเนี่ยว่า คุณพิธาถือหุ้นจริงไหมทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตามที่รู้สึกว่า
ค่ะ
ดูแนวโน้มน่าไม่ไม่น่าจะรอด
อืม
นะครับแต่ว่า พอเมื่อนะฮะศาลมาพูดถึงประเด็นในเรื่องว่า เรื่องพยานสำคัญนะครับว่าคุณคิมเนี่ยท่านประธานคิมเนี่ยที่เป็นผู้ให้
ครับ
ข้อมูลสำคัญนะที่ศาลรัฐธรรมนูญท่านเรียกมามารับฟังข้อมูลเนี่ยนะครับถึงถึงประเด็นในเรื่องว่า หุ้นของคุณพิธาที่ถือครองเนี่ยว่าบริษัทของ ไอ ที วี ยังเป็นสื่ออยู่หรือไม่
ค่ะ
แล้วก็เห็นแล้วนะฮะคำตามการวินิจฉัยว่า
อืม
ไม่มีสถานภาพของการดำเนินกิจกรรมธุรกิจนะกิจการทางทางสื่ออีกต่อไปเนี่ยตรงนี้ก็เท่ากับว่า ถ้าคนฟังก็เหมือนว่าทุกอย่างก็คือคือถ้าไม่ได้ฟังแต่ต้นเนี่ย
ครับ
จะตกใจมากเลยว่าเฮ้ยมันคำไม่กี่คำพลิกผันแป๊บเดียว
อ่า
เออ
ช่วงแรกๆอาจจะคิดว่าโอ้โหแป้วแล้วน่าจะโดนหรือเปล่า
อ่ะฮะ ใช่ครับใช่ครับแต่พอเมื่อมาพลิกผันตรงนี้ก็คิดว่ามีน้ำหนักแสดงว่า รอบนี้ถ้าหากมองผมมุมมองจากนักวิเคราะห์นักรัฐศาสตร์ภายนอกนะครับว่าแสดงว่าศาลเนี่ยท่านให้ความสนใจในประเด็นทางสาธารณะที่ผู้คนทางสังคมวิพากษ์วิจารณ์
ครับ อืม
พูดง่ายว่าท่านเก็บทุกรายละเอียดนะครับคือพูดง่ายๆว่าหากมองการเมืองหรือการวิเคราะห์แบบนอกๆอ่ะถ้ามองว่าอ่านภาษาด้านคุณสมบัติต้องห้ามของคุณพิธาเนี่ยนักการเมืองถือหุ้นเนี่ยหุ้นเดียวไงก็ต้องโดน
อืม
ครับ
อา
นะตีภาษาแบบนิติศาสตร์แบบ
ค่ะ
แบบแข็งๆเลย แต่ถ้าใช้หลักรัฐศาสตร์มาประกอบแนบกันเนี่ยนะฮะบางครั้งเนี่ยคนก็จะบอกว่าดูเจตนาของคนที่ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ด้วยว่าเพราะป้องกันไม่ให้นักการเมืองใช้ธุรกิจสื่อเนี่ยมาสร้างความได้เปรียบในสนามการเลือกตั้งหรือในทางการเมืองถูกไหมครับแต่ปรากฏว่าเอาแน่นอนครับนอกจาก
ครับ
ไอ ที วี ไม่ได้เป็นสถานะทำธุรกิจทางสื่ออีกต่อไปเนี่ย
ไม่ได้ประกอบกิจการแล้ว
ไม่ได้ประกอบกิจการแล้วก็ที่สำคัญก็ไม่ได้ใช้สื่อตรงนี้มาสร้างความได้เปรียบทางการเมืองซึ่งตรงนี้แน่นอนว่าไม่สอดรับกับเจตนารมณ์แต่เดิมของผู้ร่างอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
นั้น
อืม
ถ้าพูดอย่างตรงไปตรงมานะครับก็ก็รอดนะครับซึ่งพอมามาดูตรงนี้เอาละคุณโจ้คงจะถามเมื่อกี้ก็เกริ่นมาสักครู่แล้วว่าแปดต่อหนึ่งอ่ะหนึ่งเสียงเนี่ยนะครับของท่านอาจารย์นครินทร์เมต
ค่ะ
ครับ
ไตรรัตน์เนี่ย
ค่ะ
หากก็มองนะฮะมองว่าโอเคแหละการดุลคำวินิจฉัยก็อาจจะมีมุมมองที่เห็นต่างกันได้แต่ถ้ามาถึงบรรยากาศแบบนี้พอมาประเมินเนี่ยผมต้องยอมรับนะครับด้วยด้วยความเคารพเลยว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยกลายเป็นที่พึ่ง
อืม
นะครับของประชาชนที่พึ่งสุดท้ายจริงๆในการที่ทำให้สังคมเนี่ยคลี่คลายจนสิ้นสงสัย
ครับ
เพราะจะจะมองว่าหนึ่งเสียงเนี่ยนะฮะจะมีคุณค่าหรือไม่มีคุณค่าเนี่ยแต่ต้องมาดูการทำหน้าที่อย่างเสมอต้นเสมอปลายของท่านอาจารย์นครินทร์นะเพราะว่าดูดูเมื่อคราวที่แล้วถ้าคือว่าอาจารย์นครินทร์ท่านมีธงผมว่าไม่ใช่ท่านก็ยืนดูไปตามเอกสารตามมุมมอง
ฮะ ครับ
ค่ะ
ดุลพินิจของท่านจำกรณีของคุณประยุทธ์ได้ไหมครับว่าสถานะที่มีผู้ร้องว่าพล
อา
อืม
เอกประยุทธ์ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ครับ
ครบแปดปีมาแล้ว
อืม
อาจารย์นครินทร์ท่านก็เป็นเสียงตุลาการเสียงข้างน้อยที่ที่เชื่อว่าที่ที่ท่านตัดสินว่าพลเอกประยุทธ์ในณเวลาขณะนั้น
อ๋อ ครบแปด ปีแล้ว ควรจะต้องพ้นจากตำแหน่งแล้ว
ดำรงตำแหน่งนายกต้องพ้นจากตำแหน่งแล้ว
อืม
นั่นจะมาบอกว่ามีธงอย่างสม่ำเสมอในในมองมุมมองทางการเมืองหรือรสนิยมความเชื่อทางการเมืองไม่ใช่
อืม
เช่นเดียวกันต่อตุลาการเสียงข้างมากใช่ไหมครับท่านอย่างอาจารย์อุดมรัตน์อมฤตนะฮะอาจารย์ปัญญาอุชาชนอะไรต่างๆเนี่ยหากก็มองอย่างตรงไปตรงมาก็แสดงว่าท่านประกอบการพิจารณาตามหลักฐานตามพยานจริงๆ
ครับ คืออาจารย์กำลังจะมองว่าเป็นกลางจริงๆเพราะครั้งที่แล้วเนี่ย
ครับ
ครั้งที่แล้วที่คุณอาจารย์นครินทร์เมฆไตรรัตน์ตัดสินให้คุณประยุทธ์พ้นจากตำแหน่งแล้วเนี่ย
ครับ
คนก็ตกใจ เอ้า ก็ทางคอสอชอเป็นคนตั้งมาเองนี่ แต่คราวนี้พออาจารย์นครินทร์มาตัดสินว่าคุณพิธาควรจะพ้น
ครับ
อันนี้ไม่แปลกใจ แต่ถ้าให้เปรียบเทียบดูการตัดสินทั้งสองฝั่ง
ครับ
แปลว่าท่านก็เคยตัดสินเป็น เป็นโทษให้กับทางพลเอกประยุทธ์เหมือนกัน
ถูกต้อง
คราวนี้เป็นเป็นคุณให้กับคุณพิธา
นะฮะ
เอ้ย เป็นโทษให้กับคุณพิธาเหมือนกัน
ในขณะเดียวกันตุลาการเสียงข้างมากหากมองเป็นพิจารณาตามรายชื่อตามมุมมองแบบการตีค่าตีความทางทางความเชื่อการเมืองแบบไทยๆอ่ะ
ครับ ครับ
นะครับมองเรื่องผลลัพธ์เห็นชื่อแล้วว่าอ่านทางอ่านดักทางดูว่าแนวโน้มท่านจะตัดสินไปทางใครเนี่ย
อืม
หากใช้ชุดความเชื่อแบบเดิมอย่างมีอคติย่อมเป็นปัญหา
เพราะว่าอย่างอาจารย์อุดมรัตน์อมฤตก็เป็นคนร่วมร่างรัฐธรรมนูญถ้าจำไม่ผิด
ถูกต้อง แล้วก็เป็นคนที่น่าจะขยายภาพของในอธิบายให้ต่อตุลาการศาลรัฐธรรมนูญด้วยด้วยกันฟังว่า
ใช่ไหมฮะ ครับ
เจตนารมณ์ของการร่างรัฐธรรมนูญในเรื่องของลักษณะคุณสมบัติต้องห้ามตรงเนี้ย
อืม ครับ
นะต้องการอะไร
อื
นะฮะงั้นดูความเคลื่อนไหวหรือเอาจริงๆถ้าคุณพิธาเนี่ยใช้สื่อไปไปสร้างความได้เปรียบในในในลักษณะการถือครองหุ้นสื่อเนี่ย
ครับ
แน่นอนเข้าข่ายผิดแน่ๆแต่เราดูว่านอกจากหุ้นมีจำนวนที่ปริมาณที่น้อยมากอะไร
อืม
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามสี่
ครับ
ค่ะ
เปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ไอ ที วี ก็ไม่อยู่ในสถานะที่ทำธุรกิจอีกต่อไป
อ๋อ ฮะถ้าอย่างนั้นถ้าเรามอง
นะครับ
step ต่อไป
ครับ
เมื่อคุณพิธากลับเข้ามาในสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
มันจะสะเทือนถึงใครบ้าง
เอาอย่างแรกเลยนะสีสันในในที่ประชุมสภานิติบัญญัติเนี่ยคึกคักขึ้นมาทันทีคุณเก๋
ค่ะ
นะฮะไฮไลท์สปอตไลท์เนี่ยจากคนที่ติดตามสนใจการถ่ายทอดสดก็จะมีความสนใจมากขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็คาดหวังว่าวันนี้คุณพิธาจะ นำเสนอหัวข้ออภิปรายเรื่องอะไรจะนำขบวนไปอภิปรายเรื่องอะไรในประเด็นสาระสำคัญ ซึ่งแน่นอนอย่าลืมนะครับว่าคุณพิธาเนี่ยเป็นเป็นคนเรียกแขกได้เรียกแขกในนี้มีดีว่า
เรียกแขกเลยเหรอฮะ
แขกในที่นี้คือคนที่มีทั้งกองเชียร์และกองแช่ง
ครับ อืม
นะครับแน่นอนมันจะต้องมีดราม่าทางการเมืองซึ่งแน่นอนว่ามันก็เป็นประโยชน์ของในที่ประชุมแน่นอนว่าสสจะตั้งใจเข้ามาทำหน้าที่ในในฐานะบทบาทนิติบัญญัติได้มากขึ้นไหม
ฮะ
ค่ะ
น่าจะมากขึ้นนะ เชื่อเชื่อไหมครับว่าพรุ่งนี้เนี่ย วันที่คุณพิธาเข้าไปเนี่ยนะครับวันที่ จากออกจากสภาไปจากพร้อมกับเสียงปรบมือแต่ผมคิดว่าพรุ่งนี้น่าจะมีเสียงปรบมือเข้ามา
อืม
อืมตั้งแต่สิบโมงครึ่งเลย
นะเหมือน เหมือนการต้อนรับนะ
แล้วผมถามอาจารย์อย่างนี้
ครับ
แล้วเพื่อไทยเขาจะสะเทือนไหมเพราะถูก
อืม
ถูกโจมตีมาตลอดเอาพูดง่ายๆว่าเป็นนายกส้มหล่นบ้าง
ครับครับ
หักหลังเพื่อนบ้าง
ครับ
แล้ววันนี้เพื่อนกลับมาแล้ว
ก็ผมคิดว่าถ้าในพื้นที่หรือในบนโลกโซเชียลก็คงอาจจะเจอประเด็นตรงนี้
ครับ
ออกมาขับเคลื่อนออกมาทวงถามแต่ในที่สภาเนี่ยผมคิดว่าทุกอย่างก็ move on เดินหน้าต่อไปื
อ ม
นะครับและในขณะเดียวกันก็จะเป็นการการอะไรทำให้พรรคเพื่อไทยหรือรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีสมาธิจดจ่อกับการทำงานมากขึ้น
ครับ
ไม่น่าจะวอกแวกนะต่อประเด็นตรงนี้
วอกแวกไม่ได้เลยนะหลังจากนี้
ครับเพราะ หลังจากนี้มีอะไรที่เดินหน้ามากกว่านี้เยอะเรื่องคุณพิธาเนี่ยไม่ใช่เป็นประเด็นหลักของเขาอีกต่อไป
ครับ อืม
ก้าวไกลจะกลับมามีบทบาทในแวดวงการเมืองแบบชัดเจน
นะครับ
ต้องยอมรับพอคุณพิธาช่วงคุณพิธาหายไปนะเอาจริงคุณชัยธวัฒน์เองก็พยายามจะเดินเกมในในสไตล์ของตัวเองจะเงียบๆ
อืม ครับ
ครับครับ
หน่อย แต่ถ้าเกิดว่าคุณพิธากลับมาเนี่ยก้าวไกลจะกลับมาแบบโดดเด่นพ่อของเอ้ยฟ้าพ่อของฟ้าอะไรอารมณ์ประมาณนี้อีกไหม
ถูกต้องฮะคุณเก๋ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่เขายังอะไรแบ่งรับแบ่งสู้นะครับในเรื่องของท่าทีว่าบทบาทคุณพิธาจะมาอยู่ในสถานะแบบใดใช่ไหมโดยเฉพาะจะกลับมาดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลหรือไม่จนกระทั่งถึงตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้าน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยคุณชัยธวัฒน์ก็ชี้แจงแล้วว่าการดำรงตำแหน่งของกรรมการบริหารที่จะกำลังเปลี่ยนแปลงเนี่ยรอให้ครบสี่ปีก่อนซึ่งเขามีวาระที่จะต้องมีการปรับโครงสร้างการประชุมกรรมการบริหารพรรคเนี่ย
อืม
ผมว่าตรงนั้นก็คงฟังมตินะครับและขณะเดียวกันเนี่ยผมคิดว่าก้าวไกลก็รอจังหวะตรงนี้เพื่อนำไปสู่อะไร สร้างพื้นที่สปอตไลท์อีกครั้งไม่ได้หมายความว่าคุณชัยธวัฒน์ไม่เก่งแต่ต้องยอมรับว่าสไตล์หรือท่าทีการเคลื่อนเคลื่อนตัวทางการเมืองเนี่ยไม่เหมือนกันคุณชัยธวัฒน์เป็น character ที่ชอบทำงานในลักษณะที่อยู่เบื้องหลังเป็นทีมเหมือนคณะยุทธศาสตร์คนวางแผน
ค่ะ อืม
แต่ขณะเดียวกันคนที่จะแบกรับเป็นนายแบกแรงกดดันหรือสปอตไลท์ทั้งหมดเนี่ยก็แน่นอนครับว่าคุณพิธานะครับก็จะคอยประคับประคองสสนะฮะที่จะคอยเป็นดาวรุ่งเนี่ย
เขาเพียงแต่ว่าเขายืนยันว่ามันขัดแต่ส่วนท่านที่ไม่ขัดก็ผมว่าประเด็นนั้นไม่มีละ
นะครับในการช่วยกันอภิปรายในช่วยการเปิดข้อมูล นะครับผมคิดว่าน่าจะมีสีสันมากขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนคุณ
มันก็เลยมีประเด็นกับที่ท่านประธานรัฐสภา
อืม
คุณเก๋คุณโจครับ
เนี่ยครับ
เอาแล้วอย่างท่านนายกเศรษฐาเอง
ท่านประธานจะถามมติเลย ผมก็ยินดีนะครับขออนุญาต
ครับ
กับพรรคเพื่อไทยต้องปรับตัวหรือเตรียมรับมือยังไงบ้างกับบทบาทการกลับเข้าสู่สภาของผู้ชายที่ชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์
ท่านประธานดำเนินการถามมติเลยครับ ขอบคุณครับ
ผมผมคิดว่าคือมันอาจจะบังเอิญหรือเป็นช่วงไทม์ไลน์ที่ ช่างบังเอิญนะว่า
ครับ
ในส่วนของพรรคเพื่อไทยเองมีการปรับทีมยุทธศาสตร์ทีมสื่อสาร
อ่า
อืม
ใช่ไหมฮะปรับเปลี่ยนเป็นโฆษกพรรคคนใหม่เป็นคุณ
ค่ะ
ครับ
ดนุพรปุณกันแล้วก็รองโฆษกอีกทั้งสี่ท่าน เอ่อคุณเก๋คุณโจ๊กหากหากพิจารณาอย่างใคร่ครวญนะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยหากใช้โฆษกหรือทีมประชาสัมพันธ์ในลักษณะใช้วิวาทะพูดง่ายๆว่าหาคนปากแจ๋วอ่ะเขาสวนอะไรมาก็ซัดไปตรงไปตรงมาแบบ
ครับ ครับ
แบบเลือดสาดแบบเดิมเนี่ยมันใช้ไม่ได้
ค่ะ
อ่า
เพราะแน่นอนว่าการเมืองร่วมสมัยการเมืองที่มันขับเคลื่อนด้วยกันที่ว่าหักล้างด้วยการตัวเลขชี้วัดเรื่องข้อมูลเรื่องหลักการด้วยเหตุผลเนี่ย
อ่า
หากไม่มีคนที่มีคุณสมบัติครบนะมีความรู้เพียงพอเนี่ยไปต่อสู้ซึ่งตอนหลังเห็นไหมฮะก้าวไกลออกมาคุณสิริกัญญาคุณทำทำขับเคลื่อนอะไรต่างๆเอาเรื่องเอกสารเอาเรื่องข้อมูลเนี่ย
ครับ ครับ
มาต่อสู้มาหักล้างกันทั้งสิ้นดังนั้นพอการปรับเปลี่ยนรูปโฉมใหม่เนี่ยของทีมคณะสื่อสารทีมโฆษกพรรคเนี่ยใช้คุณดนุพรเนี่ย สังเกตนะคุณโจ๊กคุณเก๋หลายๆครั้งนะคุณดนุพร อภิปรายและอธิบายในในในสื่อสาธารณะด้วยภาษาที่สุภาพและตรงไปตรงมา
อืม
ครับ
ไม่จำเป็นต้องเลือดสาดไม่ต้องจำเป็นต้องแต่งกลอนเสียดสีแบบอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะครับเหมือนผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคเนี่ยไม่จำเป็น
ค่ะ
เออ
นะครับผมคิดว่ามันต้องสู้กันด้วยหลักการอะไรแบบนี้
แปลแปลว่าหลังจากนี้ที่เขาบอกว่าการเมืองไทยมันจะไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนเดิมจริงๆคนนี้กลับมามันก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปอีกแล้วเราจะเห็นรูปแบบใหม่
ถูกเพราะว่าอะไรพลวัตของผู้คนเนี่ยมีความคาดหวังมากขึ้น
ครับ
การสู้กันด้วยหลักฐานด้วยข้อมูลเนี่ยมันจำเป็น
อืม
นะไปภาษาภาษาในวงกาแฟโอเลี้ยง
ครับ
เพื่อให้เกิดความสะใจมัน
ไม่มีแล้ว
มันเห็นแล้วว่าใช้ไม่ได้แล้วทุกคนที่ใช้สไตล์แบบนี้มันล้มละลายทางทางการเมืองไปทั้งสิ้นแล้ว
ครับ ถามอาจารย์อย่างนี้
ครับ
ถ้ามอง step ต่อไปเลยนะฮะสามสิบเอ็ดมกราคมนี้
ครับ
ก้าวไกลเจออีกดอกหนึ่ง
ครับ
ก็คือเรื่องของการหาเสียงแล้วเสนอแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง
ครับ
นำไปสู่การยื่นคำร้องผ่านผู้ตรวจการแผ่นดินถึงศาลรัฐธรรมนูญนัดวินิจฉัยละ
ครับ
มันจะเป็นอุปสรรค ของพิธาลิ้มเจริญรัตน์อีกไหม
คือถ้าเอาอย่างนี้ผมไม่ไปก้าวล่วงถึงวันที่สามสิบเอ็ดแต่ถ้ามองทิศทางอย่างนี้ครับว่า
ครับ
ด้วยมาตรฐานของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่ผ่านมาหลังๆนะครับว่าผู้ร้องถามอะไรร้องประเด็นอะไรศาลรัฐธรรมนูญท่านจะอธิบายตามจะตอบทำหรืออธิบายหรือมีดุลวินิจคำวินิจฉัยเนี่ย
ครับ ครับ
เป็นไปตามสำนวนหรือลักษณะคำถามที่ของผู้ร้องเท่านั้น
ค่ะ
จะไม่นอกเหนือหรือ overreact หรือลักษณะที่ว่าสังคมห่วงใยอะไรต่างๆเนี่ยไม่ใช่หน้าที่หรือบทบาทศาลรัฐธรรมนูญจะมาให้ความเห็นตรงนั้น
ค่ะ
คือคุณถามหนึ่งเราก็ตอบหนึ่ง
อืม
นะครับจะมาคาดหวังเราจะมีคำตอบที่สอง สาม สี่ ห้าเพื่อดักอะไรทางอย่าง
ค่ะ
แบบที่วงสภากาแฟคาดหวังในแบบแบบที่เคยคุยกันมาหรือวิเคราะห์กันมาจะไม่มีภาพแบบนั้น
อืม
อืม
ดังนั้นหลายคนก็เชื่อว่าอย่างอย่างแบบหนักหน่วงที่สุดเนี่ยนะครับว่าศาลท่านคงจะติงแล้วก็คงจะสั่งห้ามนะครับว่าประเด็นเรื่องการขอแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองเพื่อใช้ในการหาเสียงเนี่ย
ครับ อืม
จะใช้ไม่ได้อีกห้ามใช้อะนะฮะ
หมายความว่าสิ่งที่อาจารย์กำลังจะอธิบายอันนี้เราพูดกันด้วยหลักการ
ครับ
หลักการคือถ้าศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่าการหาเสียงไม่ขัดไม่เป็นการล้มล้างการปกครองก็หลุดเลย แต่ถ้ามองว่าเป็นการล้มล้างการปกครองก็แค่ให้หยุดการกระทำใดๆเป็นการชั่วคราว
ครับ อันนี้ก็คือในลักษณะมาจากคำถามของผู้ร้องมาจากประเด็นว่าสามารถกระทำการได้ไหมเรื่องใช้เรื่องการชูนโยบายมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย
อ๋อครับ อ๋อ
ใช้หาเสียงในการเลือกตั้งได้หรือไม่
เอ้า อันนี้ผมถามแบบโง่ๆเลยนะฮะไม่ถึงขั้นยุบพรรคไม่ถึงขั้นตัดสิทธิ์กรรมการบริหารพรรคสมัยนั้นก็คือคุณพิธา
ครับ ก็เขาไม่ได้ร้องให้เป็นนำไปสู่การยุบพรรคไงครับคุณคุณโจ๊กแต่ถ้าในอนาคตเนี่ยอันนี้ก็ว่ากันไปอีกอีก
อ๋อครับ
step หนึ่งนะ
อืม
ค่ะ
แปลว่าสามสิบเอ็ด
ครับ
สามสิบเอ็ด มกราก็จะเห็นแค่ว่าถ้าถ้าผิดก็จะแค่หยุดการกระทำสั่งให้หยุดเท่านั้นเอง
ครับ ครับ
ไม่มีแบบโอ้โหดูเดือดเลือดพล่าน
ผมเชื่อว่าทิศทางจะเป็นแบบนั้น
อืม
อืม
โดยส่วนตัวนะครับครับ
ครับครับ
ค่ะ แล้วถ้าเรามองขยับขึ้นไป ตอนนี้เรามองแล้วถ้ากลับเข้าไปในสภา มีบทบาท มีแรงขับเคลื่อนแน่นอน แล้วน่าจะเด่น ก้าวไกลน่าจะกลับมาเด่นอีกครั้ง
ครับ
แต่บางคนเนี่ยมองไปไกลกว่านั้น ว่าพอคุณพิธามาปุ๊บ อีกไม่นานน่าจะมีการเลือกตั้ง
อืม
มีคำถามไปถึงขั้นว่าแบบ
เลือกเลือกตั้งทั่วไปเนี่ยนะ
อืม คุณพิธาจะได้กลับมา ยังไม่เลือก ไม่ถึงขั้นแบบต้องไปเลือกตั้งแบบทั่วประเทศก็ได้ คุณพิธามีโอกาสจะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยหรือเปล่าด้วยซ้ำนะอาจารย์ โอ้โห
คิดฟังจากแฟนคลับหรือเปล่าคุณเก๋
อุ๊ย
ฮะ
เราก็วิเคราะห์กันทุกมุม
คือถ้าเอาจริงๆนะด้วยด้วยคือสภาพแวดล้อมต่างๆเนี่ยไม่ได้เอื้อให้พรรคก้าวไกลจะมาฟอร์มรัฐบาลหรือเกิดการพลิกขั้วสลับขั้วอย่างทันทีทัน
ครับ
อ่า
ควันไม่น่าจะเกิดขึ้น
อืม
อืม
เพราะทุกวันนี้ถ้าพูดตรงๆฉากทัศน์การเมืองไทยเนี่ยการแบ่งปันผลประโยชน์เนี่ยมันลงตัวหมดละ
ครับ
นั้นเสียงสนับสนุนของพรรคการเมืองพรรคร่วมรัฐบาลที่มีกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาก็ยัง happy อยู่กันยาวๆและที่สำคัญเนี่ยเห็นเห็นทำเป็นเล่นไปนะการดำรงตำแหน่งของนายกเศรษฐาเพียงไม่กี่เดือนเนี่ย
อ๋อ
ค่ะ
ก็มีการปรับตัวสร้างสร้างพยายามสร้างคะแนนความนิยมในลักษณะผู้นำทางการเมืองตัวเอง
ครับ
อืม
นะครับว่าภาพว่าไม่ยึดโยงอยู่ภายใต้เป็นเด็กในคาถาหรือว่าไม่มีฐาน
อืม ครับ
สังเกตสิครับว่า ทีมคณะทำงานฝ่ายสื่อสารเนี่ยนะฮะทางการเมืองของนายกเศรษฐาเนี่ยท่านนายกก็จะมีการโพสต์ผ่าน Twitter ผ่าน X เนี่ยบ่อยๆนะครับ
ครับ
ค่ะ
ท่านไปพบใครท่านทำอะไรและขณะเดียวกันเนี่ยก็ทำปรับตัวให้เห็นรู้สึกว่านายกเป็นคนที่เข้าถึงง่าย
อืม
นะครับจากที่หลายคนกังวลว่าก่อนรับตำแหน่งด้วยท่านจะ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 หลุดไหมในการแสดงอารมณ์จะควบคุมจะอะไรต่อต่อวุฒิภาวะอะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่าท่านทำได้ดีสอบผ่านในหลายเรื่อง อย่างน้อยเนี่ย คุณโจ้คุณเก๋หากย้อนไปเพียงไม่กี่วันอ่ะจำในช่วงเหตุการณ์วันเด็กได้ไหมฮะ
อ่า ที่ทำเนียบ
เอาอย่างง่ายๆนะผมว่าเป็นนายกรัฐมนตรีที่ไม่มีมีเพียงไม่กี่คนที่ให้เวลาความสำคัญกับงานวันเด็ก
ครับ
ค่ะ
นะในระยะเวลาที่พอสมควรนะ
อืม
อืม
ใครจะว่าจะสร้างภาพอะไรยังไงแต่ผมเรียกว่าภาพตรงนี้มันทำให้คนรู้สึกว่าเออท่านท่านก็อยู่เป็นแนบเนื้อกับประชาชนกับเด็กๆได้
ฮะ แปลว่าเรื่องการเปลี่ยน เปลี่ยนหน้าฉากทางการเมืองแบบพลิกขั้วสลับขั้วเลยมันคงเป็นไปไม่ได้
อืม
น่าโอ้โหมันไม่น่าไม่น่าใช่นะครับก็คงวัดกันไปคือสนามการเลือกตั้งครั้งต่อไปเลยจะกี่ปีก็ไม่รู้แหละ
ค่ะ
อ่ะถ้าพูดอย่างนี้แล้ว
นับนับเป็นปีเลยเหรอ
ครั้งต่อไป ครั้งต่อไปนี่ได้ไหมฮะ
<laughs>
หมายถึงใครครับ
คุณพิธาอะ
คนที่เพิ่งกลับเข้ามาเนี่ยฮะ
อ๋อคุณพิธาแหละครับผมคิดว่ายังมันมันเร็วเกินไปที่จะวิเคราะห์ ยิ่งถ้าสมมติว่าอยู่ในพื้นที่สปอตไลท์มากเท่าไหร่นะครับ คือพลังริษยาทางการเมืองพลังจับผิดของกองแช่งทางการเมือง ก็ยังมีพอสมควรและอย่าลืมนะ อะไรที่พลั้งเผลอหรืออะไรต่างๆเนี่ยของของคุณพิธาเนี่ยอะไรที่ไม่เรียบร้อยนะบางทีเขาจะเข้าไปดูเอกสารหรือ
ครับ
digital footprint ในส่วนของพรรคก้าวไกลด้วย
อืม ครับ
นะครับซึ่งแน่นอนก็ต้อง ทำงานการเมืองอย่างไม่ประมาทนะ
นี่ถ้าฟังจากอาจารย์พูดแปลว่าแม้ว่าจะรอดดาบแรกมาแล้วดาบสองคิดว่าน่าจะมากที่สุดก็แค่ให้ยุติยุติการกระทำแปลว่าอาจจะมีกองแช่งอาจจะขุดอะไรออกมาอีกอาจจะต้องเผชิญดาบสามดาบสี่
คือคุณโจ๊กคุณเก๋คุณอย่าลืมว่าตั้งแต่พอรัฐบาลพรรคเพื่อไทยขึ้นมาเนี่ย เขาคิดว่าคู่ต่อสู้หรือโดยเฉพาะปีกฝ่ายอนุรักษ์นิยมจะมีความล้าหลังในการใช้สื่อโซเชียลมาต่อสู้กับพรรคก้าวไกล
ครับ
หลังๆมาเราก็จะเห็นว่าเอาละมีปรากฏการณ์นายแบกนางแบกมีปรากฏการณ์ทำแพลตฟอร์มเพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรใช่ไหมฮะ
อา ค่ะ
แล้วสื่อที่เป็นคู่ปฏิปักษ์ก็จะเอาข้อความของแพลตฟอร์มเหล่านี้มาขยายมาขยี้ข่าว
อืม อืม
ดังนั้นจะบอกว่าพรรคก้าวไกลจะชนะกินร่วมในสนามการเลือกตั้งเนี่ยมันก็ไม่ง่ายถ้าฝ่ายตรงข้ามถ้าเขารู้สึกว่าเขาก็มีมือไม่ได้งอมืองอเท้าในการขับเคลื่อนทางการเมืองเขาก็คิดว่าเขาจะหาประเด็นในหักล้างในการต่อสู้กันได้เหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
ทั้งหลายทั้งปวง ถ้าสมมติว่าเขาจะชนะเนี่ยก็ต่อเมื่อรัฐบาลพรรคเพื่อไทยของนโยบายรัฐบาลชุดนี้ไม่สามารถขับเคลื่อนนโยบายใดๆจนประสบความสำเร็จได้อันนั้นอีกต่างหากสิครับว่าประชาชนโอ้ตายละอะไรเงี้ย
อ๋อ
อืม
แต่ถ้าเขามีนโยบายประสบความสำเร็จแล้วรู้สึกว่าประชาชนเออเอาชนะใจคนได้เอาชนะใจ voter ที่ไม่ได้เลือกพรรคเขาได้เนี่ยกลับมาเป็นฐานเสียงเขาเนี่ยไอ้อย่างนี้สิครับมันก็สนุกนะในสนามการเลือกตั้งครั้งหน้า
ครับ
ค่ะ มันมีความสนุกขึ้นมาอีกนิดนึงในแวดวงการเมือง เพราะปกติเนี่ยถ้านักวิเคราะห์เราจะมี
ครับ
ครับ
สองท่านก็จะมีอาจารย์วันวิชิตกับคุณตู่จตุพรพรหมพันธ์จะอยู่ตรงนี้
อืม
แต่ทีเนี้ยติดภารกิจยังมาไม่ได้แหมถ้าอยู่ด้วยกันเนี่ยน่าจะสนุก
ครับ
ปรากฏว่าเดี๋ยวจะถามอาจารย์ไปพร้อมกันเพราะว่าประเด็นนี้เราก็ไปถามพี่ตู่เหมือนกัน
อืม
ครับ
ครับ
ว่าจังหวะจะโคนของทั้งคำวินิจฉัยทั้งสถานะของคุณพิธาทั้งท่าทีที่คุณพิธาจะไปวันพรุ่งนี้มันเหมือนเกิดจากดีลบางอย่างยังไม่ทันถามอาจารย์เลยนะอาจารย์ยิ้มละ <laughs> มันเกิดจากดีลบางอย่างแต่ทีเนี้ยดีลนั้นมันไปเกี่ยวข้องกับดีลอะไรฟังคุณจตุพรพรหมพันธ์ก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยให้อาจารย์มาวิเคราะห์ฟังเสียงพี่ตู่ค่ะ
ครับ
เป็นนายกมาจากการดิวเป็นการตกลงพิเศษ เพราะฉะนั้นมาการดิวก็คุณเศรษฐาย่อมรู้เวลาว่าเขาจะได้อยู่ถึงเดือนไหนนะครับในทางการข่าวผมถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเขาก็จะอยู่ได้นี่นะครับไม่เกินต้นเมษาเดือนมีนานี้ก็เก่งแล้วมันไม่มีเหตุผลทางรัฐศาสตร์มันไม่ได้มีเหตุผลในการทำหน้าที่เขาได้เป็นนายกด้วยวิธีพิเศษนะนะครับวันเดียวที่อดีตนายกทักษิณเดินทางกลับไม่ติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียวสวสายพลเอกประยุทธ์ซึ่งประกอบด้วยคณะยึดอำนาจในวันที่ยี่สิบ ยี่สิบสองพฤษภาปีห้าเจ็ดนะครับมาโหวตให้กับคุณเศรษฐามีเหตุอะไรถ้าไม่ใช่การดิวและที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือว่าให้เป็นนายกแต่ไม่ให้ใช้งบประมาณงบประมาณกว่าจะได้ใช้เดือนพฤษภานะครับซึ่งเป็นเดือนเดียวกับที่สวหมดวาระทั้งหมดนั้นไม่ใช่เรื่องว่าถูกหรือผิดในการบริหารประเทศสำเร็จหรือไม่สำเร็จแต่ว่าก็มาจากการดิวก็ไปไปตามดิวนะครับถ้าผิดจากดิวก็ต้องถูกปฏิบัติการตามองค์กรอิสระ
โอ้โห นี่ฟังจากพี่ตู่จตุพรนี่แปลว่าใต้ภูเขาน้ำแข็งมันมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายเลยนะอาจารย์
ปรากฏการณ์วันนี้เกิดจากการดีลอาจารย์ว่าไง
อ๋อ
อันนี้ก็ท่านก็ใช้ความเชื่อความมั่นใจส่วนตัวของของของพี่ตู่นะของคุณจตุ
ครับ
ค่ะ
พรนะครับ
อ่า
เออผมอาจจะมีบางส่วนที่คล้อยตามแต่บางแต่หลายๆส่วนผมก็ไม่ได้เห็นด้วย
อืม
อ่า
นะครับว่าคุณเศรษฐาจะมีอันเป็นไปเร็วขนาดนั้นเชียวเหรอ
ใช้คำว่ามีอันเป็นไปเลยเหรอครับอาจารย์
มา
ผมผมไม่เชื่อนะครับผมไม่เชื่อคือผมคิดว่าการดำรงอยู่หรือการกลับมาของคุณพิธาเนี่ยหากมองคนที่เล่นเกมวางแผนนักยุทธศาสตร์เนี่ย
อืมอืม
เขาก็รู้สึกว่าแล้วไงอ่ะพิธากลับมาคุณพิธาก็คือฝ่ายค้านหรือจะเป็นหัวหน้าพรรคฝ่ายค้าน
อื
อืม
ม
ตราบใดคุณยังไม่มีอำนาจความเป็นรัฐบาลเนี่ยเราพอใจที่คุณอยู่ในสถานะเพียงเท่านี้
อ๋
นึกออกไหม
อืม
อ
ครับได้ขณะเดียวกันเท่ากับเป็นการโอบปิดล้อมพรรคเพื่อไทยด้วยเพราะว่าแน่นอนก้าวไกลกลับมาก็ต้องสร้างคะแนนนิยมสะสมแต้มบุญเพิ่มไปเรื่อยๆ
ครับ
ค่ะ
และความนิยมของพรรคเพื่อไทยจะเป็นยังไงนั่นอีกเรื่องนึงเท่ากับว่าพรรคเพื่อไทยไม่มีทางเลือกมากนะเท่ากับว่าน้อมรับต่อพันธมิตรที่อยู่ปัจจุบันกับแนวทางของซีกว่าหากฝ่ายนิยมโดยเฉพาะวุฒิสมาชิกที่จะทิ้งทวนภายในหนึ่งร้อยวันสุดท้ายเนี่ย
อืม
แน่นอนครับเขาจัดหนักจัดเต็มอ่ะแน่นอนเราคงจะได้ฟังเรื่องของ ดิจิตอลวอลเล็ตนะครับในเวทีสภาซึ่งแน่นอนเราก็ต้องเชื่อว่าเขาออกมาทิ้งทวนสุดท้ายแน่
ค่ะ
ถูกไหมครับทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเป็นเกมที่ทำให้พรรคเพื่อไทยบีพรรคเพื่อไทยต้องเล่นไปในตามแนวทางที่มีคนขีดไว้โดยที่นโยบายตัวเองอยากจะปรารถนาจะขับเคลื่อนเนี่ยอาจจะไม่บรรลุแบบสมหวังแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบทันท่วงที
อืม
อาจจะทำแบบค่อยเป็นค่อยไปซึ่งผมเห็นด้วยในส่วนที่คุณจตุพรว่างบประมาณยังไม่ได้ใช้เนี่ยก็อาจจะเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าสมมติว่าพรรคเพื่อไทยพลิกวิกฤตเป็นโอกาสถือว่าอยากจะใช้เงินจริงๆเนี่ยแต่
ครับ
อาจจะดึงประโยชน์บางส่วนจากคำข้อท้วงติงของปปชเนี่ยอย่างเช่น
ครับ
แจกเงินเนี่ยสมมติว่าดิจิตอลวอลเล็ตให้กับกลุ่มผู้ด้อยโอกาสซะก่อน
อืม
นะครับ
ครับ
นะสมมุตินะกลุ่มที่เปราะบางจริงๆเนี่ย
ค่ะ
แจกเข้าไปก่อน
แจกไปก่อนแม้ว่าโอเคคนจะมีคนร้องว่ามันไม่ใช่คำว่าถ้วนหน้านะ แต่อย่างน้อยเนี่ยให้มันรู้ไปคุณโจ๊กคุณเก๋ถ้าสมมติว่าจะช่วยคนที่อ่อนแอเปราะบางแล้วถูกสอยถูกร้องเนี่ย มันมันก็ไม่เป็นธรรมนะ
อืม
ก็จะรู้ว่าความรู้สึกของผู้คนเนี่ยเอ๊ะรู้สึกว่าเอ๊ะถ้ารัฐบาลตั้งใจจะช่วยคนที่เปราะบางก่อนเนี่ย
ครับ
นะฮะแล้วยังมีคนโทษนะทะลึ่งไปร้องเขาเนี่ย
อืม
นะครับมันก็ใจร้ายไส้ไส้ระกรรมเกินไปอ่ะ
เอ่อ
คือค่อยๆนวดค่อยๆคลึงเอานโยบายที่ตัวเองอยากจะผลักดันนะแต่
ครับ
เอาละสำเร็จสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะทำไม่ได้เนื่องจากเงินไม่พอ
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมครับสอง โดนเขาปรามาสว่า โครงการนี้ทำแล้วเนี่ยจะเป็นการทุจริตเชิงนโยบายซึ่งไม่แตกต่างอะไรกับจำนำข้าวแน่นอนยิ่งเขาปรามาสเนี่ยคุณยิ่งต้องระมัดระวังยิ่งมีมาตรการเนี่ยต้องพิสูจน์เรื่องสลัดความไม่เชื่อตรงนี้ให้ได้
ครับ อืม
อืม
ว่าคุณสามารถทำได้โดยโครงการนี้เป็นประโยชน์ประชาชนอย่างจริงๆครับ
ครับ ถามอาจารย์นิดนึงย้อนกลับไปที่คำพูดพี่ตู่บอกมันมีการดีลไว้แล้วนี่ใครดีลครับผมผมสงสัยจริงๆ
ดีลอะไรเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจกับที่คุณ
<chuckles> ยังไม่รู้พี่ตู่
ไม่มีดีลหรอกครับผมว่าไม่ดีลหรอกครับแต่ว่าเป็น
ค่ะ
ฮะ
เป็นเรื่องของคุณพิธาเนี่ยกลับมาก็ผมคิดว่ามองอย่างมองมองการเมืองเนี่ยคือเขาก็มองแล้วว่าถ้าถ้าเป็นอย่างนี้แน่นอนครับว่า ฝ่ายอนุรักษ์นิยมเขาพอใจในสิ่งที่ว่า คุณพิธามีบทบาทฐานะแค่ฝ่ายค้านเท่านั้นแหละ
ครับแล้ว
อืม
นะครับ
แล้วที่ว่าดีลนี้คุณทักษิณเกี่ยวด้วยไหมฮะ
ในเรื่องของคดีคุณพิธาเนี่ยไม่น่าจะใช่นะครับไม่น่าจะใช่นะครับ
ไม่น่าจะเกี่ยวข้อง
ไม่น่าจะเกี่ยวเพราะว่ากรณีของเคสของคุณทักษิณเนี่ยนะครับว่าหลายคนก็วิเคราะห์ไปถึงนู้นนะว่าจะสามารถนำไปสู่การปลุกกระแสการต่อต้านขึ้นมาใหม่ได้หรือไม่เนี่ย
อืม
ตราบใดที่คุณทักษิณยังไม่มีความเคลื่อนไหวยังอยู่เงียบแล้วแม้ถึงห้วงเวลาที่เข้าสิทธิ์ถึงการขอยื่นรับสิทธิ์ของการพักโทษเนี่ย
ครับ
ยังไม่มีความเคลื่อนไหวและยังไม่ใช้สิทธิ์เนี่ยไออาการของการที่รู้สึกว่าคิดไปเองเนี่ยมันก็จะคอยคลี่คลายบรรยากาศลงไปพอสมควร
ไม่เกี่ยวกันนะไม่เกี่ยวกับเรื่องดีลเรื่องคุณทักษิณหรือว่า
ไม่เกี่ยวกัน ครับ
อา
ดีลเรื่องคุณพิธาที่พ้น
ครับ
ได้พ้นคดีแรกไปแล้วเนี่ยไม่เกี่ยวกันนะ
ครับ ครับ ครับคือคุณโจ๊กคุณเก๋เอาอย่างนี้ถ้าหลายคนบอกว่าทำไมอย่าเอาเอาคำพูดของของคุณตู่คุณตู่เนี่ย
ครับ
ค่ะ
ที่บอกว่าทำไมสวต้องโหวตให้คุณเศรษฐาเพราะเขามีการดีลอะไรต่างๆ
อา
อืม
แต่ถ้ามองในหลักรัฐศาสตร์มันมีศัพท์รัฐศาสตร์คำหนึ่งเขาเรียกว่าการเมืองแบบผลลัพธ์นิยมเนี่ยการเมืองไทยเป็นการเมืองแบบผลลัพธ์นิยมบางครั้งเนี่ยในแง่หลักการเนี่ย
ครับ
เขาไม่ต้องการเขาต้องการว่าเอาผลลัพธ์ที่รู้สึกว่าประโยชน์ของโครงสร้างของผู้มีอำนาจเดิมเนี่ยเขา happy ที่มีอยู่แม้ว่าจะ ในความรู้สึกมันตะขิดตะขวงใจเนี่ยพูดตรงๆนะวุฒิสมาชิกไม่น้อยเนี่ย
ครับ
จำใจต้องโหวตให้คุณเศรษฐาแต่เขาก็ชั่งตัวแล้วว่ายังดีที่กว่าจะโหวตให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี
อืม
อื ม
นะฮะในแง่หลักการเราต้องบอกว่าพรรคอันดับหนึ่งเขามีความชอบธรรมควรได้รับเสียงฉันทามติในการเป็นนายกรัฐมนตรีแต่การเมืองแบบผลลัพธ์นิยมแบบบางครั้งต้องมองข้ามหลักการ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
หรือความถูกต้องบางประการแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยไม่สร้างผลกระทบในองคาพยพที่ตัวเองประคับประคองอยู่เนี่ย
ครับ ครับ
ค่ะ
จำเป็นจะต้องเลือกคุณเศรษฐาเห็นไหมฮะเนี่ยผมนี่คือการอธิบายแบบหลักรัฐศาสตร์นะ
ค่ะ อ่า
ครับ
นะครับผม
ค่ะเห็นชัดละ
ครับ ก็ ชัดเจนนะฮะ วิเคราะห์หลากหลายแง่มุม เกี่ยวไม่เกี่ยว ดีลลับมีหรือไม่มี